สวัสดีครับ พี่น้องผู้มีหัวใจ ฮัก การเฮ็ดเกษตรนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปแรกครับ จาก ช่อง เกษตรมักง่ายครับ แต่มีรายได้หลักแสนครับต่อปี เฮ็ดบ่หลายครับ เฮ็ดง่ายๆ การปลูก พืชผักของเฮานะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง การปลูก บวบครับ ปลูกบวบ ที่นี่บ่บ่ได้ไถนะครับเนาะเป็นป่าหญ้ารกๆครับ เฮ็ดแบบมักง่ายมักง่ายครับ ไผเห็นไผก็ อาจสิว่าฮ้วยมันคือมักง่ายแท้มันสิได้บ่เฮ็ดแนวนี้มันสิได้ขายได้ กินนำเขาบ่ แต่ก็เบิ่งเอาติล่ะครับ นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับเฮ็ดแบบมักง่ายมักง่ายครับ หญ้านี่ก็ปล่อยไว้ให้เพิ่นคลุมดินนะครับเนาะ ยาวมาแหน่เราก็ตัด ตัดแล้วก็ จักหน่อยเพิ่นก็ย่อยสลายไปเองครับ เป็นปุ๋ยเป็น เป็นวัสดุที่สิคลุมดินให้มันมีความชุ่มชื้นครับ พวกไส้เดือนพวกจุลินทรีย์มีประโยชน์ทั้งหลายก็สิมาอยู่นี่เนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นคลิปแรกครับ ที่สิพามาเบิ่ง การเฮ็ดเกษตรแบบมักง่ายมักง่ายครับ ในสวนนี่ก็ ผมสิเฮ็ดไว้ หลายอย่างเนาะครับเนาะ ปลูกไว้หลายแนว แต่ก็ ยัดๆเข้าไปล่ะครับ ก็มีหลายอย่างมีบักสีดาครับฝรั่งกิมจูเพิ่นว่านั่นล่ะ มีบักสีดา มีบักม่วงมีบักแซว ข่าตะไคร้หยังมีหมดครับในนี่ครับ แต่อาจจะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับเนาะแต่ก็อยู่ในสวน ในสวนนี่แหละครับ ในสวนบักสีดานี่แหละมันจะมีข่าอยู่แปลงหนึ่งเทิงๆ ผมจะปลูกไว้กระจุกหนึ่งประมาณงานกว่าๆนี่ล่ะปลูกในใต้ร่ม ใต้ร่มบักบวบนะครับเนาะ ข่าก็งามเติบแล้วล่ะ นี่ก็เฮ็ดแบบมักง่ายมักง่ายครับผม บ่ได้ มี พิถีพิถันหยังหลายเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆ แบบบ่มักยากครับ พื้นที่เฮา การเฮ็ดเกษตรนี่ บ่ใช่ว่าเฮ็ดหลายจั่งสิได้หลายเดะครับ มันอยู่ที่การดูแลนำ ดูแลก็เอาใจใส่เรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยนะครับเนาะ เรื่องหญ้านี่ก็เราก็ตัดเอาครับ นี่ครับ ในสวนนี่ก็ มีบักสีดา มีบวบงู มีบวบ ผมปลูกเดี๋ยวนี้มีสองอย่างครับ ปลูกคือบวบงูแล้วก็บวบหอมนะครับเนาะ แล้วก็มีพวกชะอมครับ ชะอมนี่ก็ปลูกได้ สองสามเดือนแล้วครับ ที่แรกนึกว่าแต่สิตายแล้งครับ คิดว่าแต่สิบ่ยั่งหรอกมั้งแล้งก็แล้งโพดเนาะ ผมก็พยายาม แนวดินบ่ได้ไถครับก็มาปลูกในสวนหมากสีดาครับ ชะอมนี่ก็ได้ นี่ครับ ปลูกไว้หลายอยู่ผลทางผลก็ทันตัดหญ้าอยู่ครับ หญ้านี่ก็ดีอย่างหนึ่งครับ มันสิเฮ็ดให้ดินนี่ชุ่มชื้นครับเฮารดน้ำ รากหญ้าเพิ่นก็สิซอยดึงน้ำนี่ลงไปข้างล่างนะครับเนาะ ดินนี่มันสิแข็งครับ ดินผมนี่ แข็งรดน้ำบ่อยากลงหรอกครับ ถ้ามันสมมุติบ่มีอันนี้ก็ได้ เทื่อบ่มีหญ้ามีหยังซอยก็ได้ รดน้ำรดน้ำไปก็ไหลถิ่ม นี่ครับ บักพริกก็ พอได้เก็บกินอยู่ครับ ปลูกไว้หลายแนวครับในนี่ครับ ในสวน ก็ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นแนวทาง สำหรับผู้ที่มีพื้นที่หน่อยๆเนาะครับเนาะ แต่ ก็สามารถเฮ็ดเงินให้เฮาได้ บ่น้อยครับบ่น้อยคือพื้นที่ครับ ที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ก็ ที่ประมาณ ประมาณสองไร่ครับ ประมาณสองไร่ก็ปลูกมีข่ามี ฝรั่ง นี่มาลงบวบนี่ก็เพิ่งได้ บ่กี่เดือนครับ ประมาณสามสี่เดือนที่ลงบวบลองเบิ่งนะครับเนาะ เอาบวบมาใส่ในแปลง ในแปลงบักสีดาครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่ครับ ที่บ่ได้ไถ แต่ก็ ผลผลิตก็โอเคพอใช้ได้ครับ มื้อละสี่ห้าร้อย พอได้ใช้เนาะครับเนาะ สี่ห้าร้อยบ่ใช่ว่าสองสามมื้อหรืออาทิตย์หนึ่งจั่งได้เก็บเดะครับบ่แม่นครับ เก็บคุมื้อครับ มักสีดานี่ก็ กิโลหนึ่งก็ ส่งเขาตอนนี้กิโลยี่สิบห้าบาทครับ สีดาเนาะ ก็ปลูกไว้มีหลายอย่างหลายแนวครับ แต่ก็อยากให้เบิ่ง เอามาศึกษาซอยกันเนาะครับเนาะว่ามันสิเป็นไปได้บ่ การเฮ็ด เกษตรแบบนี้ครับ เพราะว่าผมบ่ได้ไถเลยครับ หญ้าก็ คือที่เห็นนี่ล่ะ หญ้ารกครึ่งๆอยู่ครับ แต่ผมตัดไปแล้วเที่ยวนึงครับนี่ ตัดแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาอีกเนาะ แต่ผมก็บ่ได้ว่าหยัง เพราะว่ามันขึ้นมาเฮาก็ตัดได้ ตัดไปเฮาก็สิคล้ายๆปรับ ปรับสภาพดินได้ครับหญ้านี่ พอเฮาเอามาคลุมดินเนาะครับเนาะ พืชผักเฮามันก็สิโดนแดดโดนหยังก็สิบ่ บ่เหี่ยวง่ายครับ เพราะว่ามันมีวัชพืชคลุมอยู่ รดน้ำก็ผมนี่รดช่วงนี้ก็รดมื้อเว้นมื้อครับ บางทีก็สองมื้อจั่งได้รดเทื่อหนึ่ง แต่ก็งามพอได้อยู่ครับ งามเติบอยู่ นี่ก็ปลูกได้เดือนกว่าๆครับนี่ ออกหมากแล้วครับ เมื่อเช้าก็เก็บไปได้ สามสี่โล แปลงนี้ก็ประมาณงาน งานกว่าๆครับ ถ้าเพิ่นเต็มที่ก็คือสิได้ คือสิได้หลายถุงอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ราคาก็โอเคครับ ใส่ได้ ถุงละร้อยครับตอนนี้ครับ ห้ากิโลเนาะ ก็ได้มื้อละสี่ห้าร้อย นี่ครับ ไอ้ทั้งใต้นั่น สวนผมนี่ผมสิปลูกไว้หลายแนวเนาะ มีที่พ่อแม่เพิ่นแบ่งมูลให้ก็ที่สิบไร่เนาะ ก็แบ่งปลูกหลายแนวหลายอย่าง แต่ก็เก็บไว้หม้องที่เฮาสิเฮ็ดเงินรายวันครับ คือเฮาสิได้กินเป็น เป็นรายวัน พืชรายปีก็มี พืชรายปี รายเดือน รายอาทิตย์ รายมื้อ ของผมสิมีครบ ครบแล้วล่ะครับ เบิ่งๆแล้วก็ได้ คือจั่งบักสีดานี่ก็สิเป็นเดือน เฮาห่อไปได้ประมาณเดือน เดือนกว่าๆก็ได้เก็บเนาะครับเนาะ เก็บขาย แต่มันก็ผมก็ปลูกไว้บ่หลายดอก ก็พอได้ พอได้ใช้เงิน สีดาก็ได้ นี่ครับ ผมก็สิแบบว่าจั่งใดล่ะ การเฮ็ดเกษตรนี่ เฮาสิไปคิดแต่สิลงทุนหลายๆ มีที่หลายๆจั่งสิเฮ็ด จั่งสิได้หลายคือเขา บ่แม่นดอกครับ เฮาอย่าไปเห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้างครับ ดากมันสิฉีก <laughs> เอาเป็นว่าเฮามีที่น้อย อ้อ โชคนี่ก็มาแน่เนาะ โชคนี่ ย่างผ่านกล้องเลยเนาะ เฮามีที่น้อย แต่เฮาก็ มีโอกาสที่สิได้เงินใช้ทุกมื้อ บ่จำเป็นต้องไปรับจ้างไสครับ ไปรับจ้างมื้อหนึ่งก็สามร้อย เฮ็ดงานแต่เช้าฮอดค่ำฮอดมืด กว่าสิได้กลับฮอดบ้านเนาะครับเนาะ แต่จั่งซี้เราก็ได้อยู่บ้านอยู่ช่อง ถ้าเราบ่คิดหยังหลายบ่โลภหลาย การเกษตรนี่อยู่ได้ครับ แฮ่งโลภแฮ่งหมดครับ ผมเคยเฮ็ดมาแล้วแต่ก่อนไปเช่าที่เช่าทางเขาเนาะ เช่าที่เช่าทางเฮ็ด คิดว่าแต่สิได้หลาย เฮ็ดหลายหลายปลูกแตงปลูกถั่ว ปลูก โอ้ย สารพัดปลูกหั้นละ แนวเช่าเขาแล้วเนาะ ว่าสิเฮ็ดได้หลายว่าสิได้หลาย ซะทางนี้แฮ่งบ่พอครับ ต้องกู้หนี้ยืมสิน ยืมเฒ่ากงเฒ่าแก่เอาทุนมาเฮ็ดเนาะครับเนาะ แต่แล้วมันก็ไปบ่รอดครับ ไปบ่รอดอีหลี ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ที่เรามีน้อยน้อย เราก็เฮ็ดเอาเป็นว่าเอาพอแรงเรา เราอย่าไปตามกระแสเพิ่น เพิ่นเฮ็ดแนวนั้นได้ดี แนวนี้ได้ดี พากันปลูก ปลูกก็ปลูกหลายหลายบาดนี้แรงงานก็บ่มี เฮ็ดไปเฮ็ดมาติดหนี้ติดสิน เป็นทุกข์ อ้าว มีบ้านก็เอาไปจำนอง มีที่อยู่น้อยน้อยก็เอาไปจำนองเพิ่นไว้อีก ญ้อนอยากได้ทุนมาเฮ็ดเนาะครับเนาะ แต่กลับมาคิดหลักของในหลวง ร.เก้าเนาะครับเนาะ แบบเศรษฐกิจพอเพียง ให้มันมีทุกอย่างที่เราอยากที่เรากิน เราอยากหยังเราก็หามาปลูก ปลูกอย่างละนิดละหน่อย เหลือกิน เหลือกินเราก็ขาย ขายแล้วเงินเพื่อใช้เราก็ใช้ไป เราก็บ่ได้ว่าเราเอาไปกินเหล้ากินยาไปสำมะเลเทเมา จั่งใดก็รอดครับ มื้อละสี่ห้าร้อย เราอย่าไปเว่อตามเพิ่น ไผสิว่าจั่งใดก็ ผมคือสิบ่เอาตามเพิ่นแล้วล่ะครับ เพราะผมเฮ็ดมาหลายแล้ว ล้มเหลวมาหลายเนาะ ติดหนี้ติดสิน เลี้ยงงัวแต่ก่อนนี่เลี้ยงงัวนมนี่ เฉพาะแม่งัวนี่เกือบร้อยครับ คิดว่าแต่สิไปได้ เอาไปมาก็ไปบ่รอดครับ ต้องมาเป็นไปเป็นลูกจ้างเขา ติดหนี้ติดสินหลายก็ขายงัวแล้วก็ไปรับจ้าง ไปเป็นรับจ้างเขาดูดูแลสวนเนาะครับเนาะ ดูแลสวนทุเรียน จักเฮ็ดหยังแหน่ หลายอย่าง บาดนี้พอตาหันกลับมาเบิ่งของเจ้าของ สวนก็รก บ่ได้ดูแลของเจ้าของเลย แนวไปก็ไปแต่เช้าครับ ไปแต่หกโมงเจ็ดโมงกว่าสิกลับก็ ฮอดบ้านก็ หกโมงแลงทุ่มหนึ่ง มาถึงก็บ่มีเวลาสิเฮ็ดของเจ้าของเลยครับรกอึ้งตึง นี่ก็ลาออกจากงานได้ เกือบปีแล้วล่ะครับ ลาออกจากงานก็ได้ ก็เลยมาเฮ็ดของเจ้าของลองเบิ่งลองลองบวบเนาะครับเนาะ แต่ก็มาหันเบิ่งแล้วว่า เอ๊ะ ที่เฮาก็บ่มี เฮาก็ปลูกต้นไม้ไป จนเต็มไปหมดแล้ว ก็เลยคิดเบิ่งตอนแรกๆก็ เมียก็จ่มอยู่ครับ เอาหมากบวบมาใส่จั่งซี้ครับ มาใส่ในสวนหมากฝรั่งนี่ เมียเพิ่นก็จ่มแหละเนาะ เพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังจั่งซั้นมันซะมาสิได้ หมู่มาเห็นก็ มาหัวเราะ โอ้ยมึงเฮ็ดซั้นบ่ได้กินดอกเฮ้ยเขาว่า แต่เฮ็ดได้ได้แหล้ว แนวเฮ็ดงานไปก็เมื่อยเนาะครับเนาะรับจ้างเขาก็ได้ สวนเจ้าของก็รกบาดนี้ ก็เลยหันมาตัดสินใจว่าเอ้า เป็นหนี้เป็นสินก็เป็นหนี้เป็นสินเถอะวะ กูบ่เอาแล้ว เป็น ขี้ข้าเขานี่ เป็นขี้ข้าเจ้าของ เบิ่งจักพักกันนะวะ ก็เลยมาลงมือปลูกเนาะครับเนาะ ปลูกบักบวบ ก็ที่แรกก็คิดว่าสิบ่ได้ดอก ก็คิดว่าโอ้ เป็นคือเมียกูเว้าบ่เป็นคือหมู่ไทบ้านเพิ่นเว้าบ่ว่าสิ ไปรอดบ่บ่รับจ้างเขา มันนี่ก็เลย ห่วยได้ตัดสินใจแล้วเนาะ เอาซั่นตั่ว นี่ครับสวนบักบวบงูก็พอได้ใช้ครับ มื้อละสี่ห้าร้อย บักสีดามื้อเช้าก็เก็บ ขายไปก็ได้อยู่เกือบพันครับมื้อเช้านี่บักสีดาก็ได้ เฮาปลูกให้มันมีทุกอย่างครับ ในสวนนี่ บางทีก็แม่ค้าในบ้านนี่ล่ะเพิ่นมารับไปขายตามตลาดนัด อันสิให้ผมไปนั่งขายนี่ <laughs> ผมอายครับ <laughs> บ่กล้า ก็เลยคิดว่าเออแบ่งๆเพิ่นไป ได้หน่อยก็อย่ามัน แต่เฮามีเวลาเฮ็ดแนวอื่น ถ้าเฮาไปนั่งขายก็ ก็อาจสิได้หลาย อาจสิได้หลายขึ้น อาจสิได้จากเท่าหนึ่งอาจสิเป็นสองเท่าจั่งซี้ แต่มันก็แม่นอยู่ แต่มาคิดอีกทีหนึ่งเอ้า เฮาไปจั่งซั้น เฮาไปตามนัดแม่นบ่ เฮาก็ต้องเสียเวลาอีก แทนที่เฮาสิเอาเวลานี่มาเบิ่งมาดูแลสวนเฮา ให้มันได้หลายขึ้น แต่ถ้าเฮาไปขาย เฮาได้ส่ำนั้นเฮาก็ได้เท่าเก่าคือเฮา เฮาบ่มีเวลาเลยเดะครับ เฮาบ่มีเวลาสิเบิ่งของเจ้าของเลย เพราะว่าเสียเวลาไปเฮาต้องออกจากบ้านนี่ไป ถึงตลาดนัดนี่ก็ต้อง ตั้งแต่สามโมงเนาะครับเนาะ สามโมงแลงก็ต้องไปจัดของเตรียมนั่นเตรียมนี้ แต่ถ้าเฮาบ่ไปตลาดนัด เฮาผันมีเวลาสิรดน้ำแม่นบ่ แทนที่เฮากลับมาจาก ถ้ามันเฮาไปขายตลาด เฮาก็ต้องกลับมาดึกๆ ทุ่มสองทุ่ม เฮาจั่งสิมันยืนรดน้ำอยู่หั้น ซั่วสิได้หลับได้นอน ผู้ใดได้พักได้ผ่อน มันก็เฮ็ดให้เฮานี่เมื่อยเนาะครับเนาะ อาจสิเฮ็ดเกิดอาการท้อได้เนาะ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เออ แบ่งๆให้แม่ค้าตลาดนัดเพิ่นไปขายดีกว่า เพิ่น เพิ่นมักขาย ไอ้เฮามักเฮ็ด ผมก็เลยเฮ็ดไปครับ บัดนี้ก็พอแต่มาวิเคราะห์เบิ่งแล้ว การที่เฮาไปนั่งขาย คือผม ผมคิดเฉลี่ยแล้วเนาะครับเนาะ ได้น้อยก็จริง แต่บาดนี้ผักเฮาก็อาจสิงามกว่าเก่า อาจสิเก็บได้หลายขึ้น เฮาก็ได้หลายคือเก่าครับ แล้วเฮามีเวลาพักผ่อน เพราะว่าเฮาได้ดูแลของเฮานำ แต่ถ้าเฮาไป เฮาคิดว่า เออ เฮาเฮ็ดปลูกแล้ว เฮาไปขายเองดีกว่าได้หลาย มันก็แม่นครับ ได้หลาย แต่เฮามีเวลาบ่ เพราะว่าผมปลูกนี่ ผมปลูกแบบมักง่ายมักง่ายครับ ผมปลูก ปลูก ผมก็เอาสายยางหดเอาเนาะ บ่ได้มีสปริงกอกสปริงเกอร์ มีสายน้ำยงน้ำหยดคือเพิ่นดอก ปลูกของผมไปจั่งซี้ล่ะ ปลูกไป เฮ็ดไป ก็นี่ก็เป็นต้นละมุดครับ ปลูกไว้ ปลูกไปตั้งแต่โดนเติบแล้ว ก็ติดหน่วยออกผลแล้วล่ะ อย่างน้อยก็คือสิได้ขาย พอได้ใช้ได้สอยแล้ว นี่ก็ต้นบักสีดาติดกันหมดนี่ ผักขงผักขาชะอมนะครับเนาะ ผมจะปลูกไว้ใน ในโซนๆเดียวกันนี่แหละครับ มันมีซุแนว จักสิว่าจั่งใด จักสิเอิ้นจั่งใดดี สวนสัมปปีบ่ เมียด่าอยู่เดะนี่ เห็นว่าก็ได้ เมียเพิ่นจ่ม จ่มให้อยู่ว่าบ่มีหม้องย่างจั่งซั้นจั่งซี้ ผมก็บ่รู้แหล้ว ผมก็ว่าว่า เออ เฮารดน้ำ รดน้ำพืชตัวหนึ่ง ถ้าเฮาปลูกเดี่ยวๆ เฮาก็สิได้แต่ตัวนั้นล่ะ แต่บาดนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดหลายๆอย่าง คือจั่งซี้เนาะครับเนาะ นี่ ผมรดน้ำชะอม หมากม่วงก็สิได้กิน หมากสีดาก็สิได้กิน ละมุดก็สิได้กิน บวบก็สิได้กินครับ หดอย่างหนึ่งแต่ได้สี่อย่างห้าอย่าง มีฮอดบักพริกครับนี่ครับ บักพริกก็มี เฮ็ดไปซั่นแหล้ว ไผสิหัวเราะก็หัวเราะตัวเนาะเห็นว่าก็ได้ นี่ มะกอกฝรั่งก็มีนี่มะกอกฝรั่งปลูกปลูกติดกันนี่แหละครับมันบ่ได้งำกันนี่ครับนี่นี่ ไผว่ามันงำกันบ่แม่นดอกผมว่านี่มันก็มีแต่ต้นงามๆเห็นบ่ นี่ ติดติดกันเลยครับนี่ติดติดกันเลย นี่ก็คือหมากละมุดหมากสีดา นี่หมากกอกฝรั่ง นี่ก็หมากสีดา นี่หมากม่วง นี่ก็หมากละมุดปลูกมันติดติดกันนี่ครับ ไอ้ตรงนี้ก็ นี่ใต้เงาหมากม่วงครับ นี่ต้นหมากม่วงนี่ครับนี่นี่นี่ใต้เงาหมากม่วงนี่ก็เห็นเห็นบ่นี่ ผักขาหน่อยกำลังขึ้น จักหน่อยก็ได้ไปเที่ยวตลาดลาเพิ่น นี่ จักหน่อยก็แต่งเอาเอาปุ๋ยมาใส่เอาขี้งัวมาใส่เห็นตัวนี้เอาฝุ่นมาใส่ ในสวนผมเนี่ยผมสิบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าดอกครับเนาะ ยาฆ่าหญ้าบ่ได้ฉีดดอก ก็ถือว่า ดินก็โอเคอยู่ครับ ตั้งแต่แต่ก่อนเนี่ยผมสิฉีดยาฆ่าหญ้าครับบ่มีเวลา ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยโอ้ แฮงเฮ็ดไปก็ เอายาฆ่าหญ้ากระติกหนึ่งก็ แปดร้อยเก้าร้อยพันพันกว่าเอา แทนที่เฮาเงินตรงนั้นมาซื้อน้ำมันเนาะครับเนาะซื้อน้ำมันไปตัดหญ้าตัดหยู เฮาก็สิได้ปุ๋ยบำรุงดินเฮาอีก แทนที่ดินโล้นๆถ้าดินโล้นๆนี่บ่ดีเด้อครับ อย่าไปคิดว่ามันดีเด้อ เวลาแดดมากก็เผาไหม้หากต้นมงต้นไม้เฮาก็สิไปทั่วทิพย์เนี่ยนี่นี่ ผมเฮ็ดนี่ยังหกตึงอยู่บ่ทันได้ตัดครับ มีเวลาก็สิย่างมาตัด เอาเวลามาตัดจักมืออยู่ดอก ตัดไปแล้วก็สิรดน้ำใส่ปุ๋ยใส่หยัง ยังบ่โดนนะครับนี่ ผักขานี่ก็มีอยู่ประมาณ สองงานสามงานเกือบสามงานแล้วครับปลูกนี่นี่ ปลูกในสวนมักซิดานี่แหละ มีความคิดแนวใดก็ สอบถามเข้ามาได้เนาะครับเนาะหรือว่ามีข้อคิดข้อ คืออยากบอกอยากกล่าวอันใดที่มันบ่ถูกบ่ต้องก็ บอกบอกกันมาเนาะครับเนาะผมก็สิได้ปรับ ทางช่องของเฮาเนาะครับเนาะเกษตรมักง่ายครับ จำไว้ดีๆเด้อเกษตรมักง่าย รายได้หลักแสนครับ เกษตรง่ายๆง่ายๆ นี่มักซิดาก็งามเติบอยู่ครับนี่ นี่บ่ทันได้ห่อครับ ทางเทิงนี่เป็นสวน นี่ครับนี่กระบวบงูกันนี่ บวบงูแปลงนี่สิ สิมีคาน้ำครับทางใต้ สิมีคาน้ำ คาก็ กำลังงามครับ ปลูกไว้ตอนหน้าแล้งก็คิดว่าจะสิตายแล้วล่ะ โอ้ถ้าบ่มีหญ้าซอยนี่ไปหมดแล้วครับ บ่รอด <laughs> อาศัยเฮาหดน้ำไปหากหญ้าเพิ่นก็สิดูดซับน้ำไว้ นี่ละมุดเฮาก็เป็นหน่วยแล้วครับ ละมุดออกหน่วยออกหมากแล้ว ปลูกได้ สามสี่ ปีนะครับเนาะ แปลงบวบงูครับนี่ แปลงบวบงูครับ สีดาอยู่ในห่มนี่ก็บ่ค่อยออกหน่วยปานใดดอกว่าถ้าแม่น นั่นก็สิได้ย้ายออกจากเพิ่นจักหน่อยอยู่ให้บักสีดาเพิ่นขึ้นเนาะ เพราะว่าบวบงูมันหนาแห้งต่อไปก็สิปลูกให้มันห่างกว่านี้ครับปลูกงวดนี้ก็ เริ่มแรกๆสิมันก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิปลูกห่างปลูกที่ส่ำใดเนาะเฮาก็บ่ได้ศึกษาบ่ได้ทดลอง ก็คิดว่าถ้าปลูกส่ำนี้คิดว่าถ้าเพิ่นสิบ่จดกันครับสัตว์ทางนี้เพิ่นอืมหนาตึบเลยครับ แทบสิบ่มีแสงแดดครับ หญ้าแต่ก่อนนี่รกๆครับ บัดนี้บ่มีเลยครับนี่ ตัดเทื่อเดียวอยู่เลย <laughs> ยอดบวบมันหงำเนาะครับเนาะ มันห่ม เนี่ยครับแปลงนี่สิมีคาครับเฮ็ดคาไว้ คานี่ก็ไว้ถ้าแซะขายครับ แซะหน่อขายก็ ส่งแม่ค้ากำละแปดบาทครับเพิ่นไปขายกำละสิบบาท เฮ็ดให้เพิ่น แต่ก็ช่วงนี้บ่ทันมีเวลาปานใดเนาะ ก็แม่บ้านก็ ขายของอาหารตามสั่ง เฮาก็เข้าสวนผู้เดียวเฮ็ดไป นี่ครับ ข่าก็งามเติบอยู่ ในสวนนี่ก็ได้ มันก็มี หลายอย่างหลายแนวเนาะผมก็เพิ่งทดลอง ทดลองก็มาอยากมาแชร์ประสบการณ์ว่าเออเฮาเฮ็ดจั่งซี้เฮาก็สิมีรายได้ เฮาถิ้มพื้นที่ไปก็เฮาปลูกอย่างเดียวมันก็สิได้อย่างเดียวนั่นแหละสั่วสิได้สั่วสิเห็นเงินเนาะ ปลูกพืชรายปีก็พวก ลำไยพวกมะขาม แต่อยู่นี่ก็มีมะขามนี่ครับนี่มีต้นมะขามขามยักษ์ ขามที่เขาไว้ท่าเฮ็ดมะขามแช่อิ่มอะครับ ขามส้มมะขามส้มใหญ่ ผมก็ปลูกไว้หลายครับปลูกไว้หลายเติบอยู่ สวนที่ย่างผ่านมาบางอย่างล่ะผมปลูกไว้ ก็สิมีลำไยมีมะแซวลำไยอยู่สวนพู้นครับ ก็ คลิปนี้ก็ คือสิบ่ค่อยมีสาระปานใดก็สิพามาย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งสวนนะครับเนาะ ย่างเบิ่งสวนย่างเบิ่ง ผลลัพธ์ ที่ว่าเฮ็ดมาแล้ว มันได้อีหลีครับ บ่ต่ำมื้อละสี่ห้าร้อยดอกเงิน เฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ ขอให้เรามีความ มั่นใจเนาะครับเนาะ มีความมั่นใจมีความขยัน คือจั่งเราไปเฮ็ดงานรับจ้างเพิ่น เราเฮ็ดงานรับจ้างเพิ่นเฮ็ดหมดมื้อบ่เว้นนี่ครับ มีเวลา สิได้หยุดได้หย่อนเด้ แนวงานสวนเนาะ เราบ่เฮ็ดมันก็รกของเขา ก็ต้องเฮ็ดอยู่หมดมื้อแทบบ่มีเวลาไปหันมานี่ สิลาเขาก็ยากแนวเฮ็ดแต่ก่อนนี่รับจ้างเขาก็อยู่ผู้เดียว บ่มีคนช่วย บัดนี้ก็มาอยู่สวนเจ้าของแล้วก็บัดนี้ก็มีเวลาหลายแรง เก็บบวบนี่ก็แค่ชั่วโมง บวบที่นี่ก็ประมาณสองงาน สามงาน สองงานเนาะครับเนาะสองงานที่ที่ได้ผลผลิตแล้วอยู่ประมาณสองงาน ก็ได้มื้อละสี่ห้าร้อยเฉพาะบวบนะ แต่อย่างอื่นก็บ่ทันรวมดอก ก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องผู้มารับชม ที่กดมาเจอช่องนี้เนาะครับเนาะ ก็เอาเป็นแนวทางเนาะครับเนาะแนวทาง ที่เฮาสิหาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยง ครอบครัวของเฮาเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใด ปรับแนวใด มีที่น้อย เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ปลูกหยังแหน่ ปลูก ปลูกมันต้องให้มี รายได้ต้องให้มี รายวัน รายอาทิตย์รายเดือนแล้วก็รายปีเนาะครับเนาะคันซั้นเราอยู่บ่ได้ครับ สถานการณ์แบบนี้เราต้องช่วยเหลือเจ้าของครับ สิไปหวังแต่ภาครัฐมาช่วยนี่คือสิยากครับ นี่มะขามนี่ก็ติดหมากแล้วครับ ปีนี้ก็บ่ค่อยดกปานใด นี่เป็นสวนมะขามยักษ์เนาะสวนมะขามใหญ่ขามแสอิม คลิปนี้ก็ ฝาก พี่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ใหม่ๆเนาะครับเนาะเพราะว่าช่องนี้ก็เพิ่งผมเพิ่งเฮ็ดลงลงเพิ่งลงเป็นคลิปแรกครับ ก็ฝาก กด ไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปหน้าก็สิมาบอก ก็สิมาลงให้เบิ่งเรื่อง การเพาะปลูกปลูกตอนแรกเราสิเฮ็ดจั่งใด เราสิขุดจั่งใด ใส่ปุ๋ยหยัง มันจั่งสิงามฉีดจั่งใดเราใช้ เคมีหรือว่าใช้ ไอ้ชีวภาพหรือสิใช้น้ำหมัก ตอนนี้ผมก็หมักไอ้นั่นเนาะครับน้ำหมัก ขยาย อี เอ็ม เฮ็ดซูโตจูไว้ท่าไล่แมลงแหน่นี่สวนนี่บ่ได้ใช้นั่นนี่ครับ บ่ได้ใช้ ยาฆ่าแมงนี่ครับยาฆ่าแมงยาเชื้อรานี่บ่ได้ใส่เลย เพราะว่า บวบนี่มันต้องเก็บคู่มื้อครับสงสารคนกินเนาะ จั่งซั้นล่ะเนาะครับเนาะจั่งที่ว่านั่นล่ะ จั่งใดฝาก กดติดตามในเด้อครับเด้อ คลิปหน้าก็ จั่งพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับ ช่อง เกษตรมักง่าย รายได้หลักแสน คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ